วันนี้เมนูทำเมนูง่ายๆ ขนมปังกินตอนเช้าก็ได้แต่ตอนนี้มันเย็นแล้วดีลูกอยากกิน คนป่วย อยู่โรงพยาบาลอยากกินนะ อย่างแรกเลยก็ซอสใส่เข้าไป ใช้ซอสพริกก็ได้นะขนมปังประกบ ปังประกบเสร็จปุ๊บใช่ไหม ไม้กดให้เป็นหลุม ทำขอบจะได้แน่นๆ ทำขอบจะได้แน่นๆ ง่ายๆ ปังกดให้แน่นๆปั๊บเสร็จแล้วก็ ตัดขอบออกเพื่อความสวยงาม ตัดขอบ เพื่อความสวยงามนะครับท่านผู้ชม ตัดขอบ ของความสวยงามนี้ก็ทำไว้แล้ว เปิดเตาไว้ก่อนเลยรอไว้ก่อนเลย อบมันไว้ก่อน อันนี้เราก็มา ตีไข่ ขนมปังชุบไข่ ออกไปไม่มีประโยชน์นะ มา ทำชุบไข่ ความร้อนได้ยัง เช็คเตากัน ยัง
พอเปิดไฟยัง
เปิดหม้ออะไรวะอ๋อชาบูถูกต้อง นาทีนะ ใส่เนยก็ได้เพื่อความหอม ยกไปหน่อย ลงเนยสักหน่อย จะได้หอมหน่อยหน่อยหอมเนยนิดๆเนยเค็ม เขาก็ใช้เนยเค็ม ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ผมอยากให้มันหอมๆไม่มีอะไรมาก ไข่ไปชุบเลย ชุบไปเลย ชุบไปเลย ไข่ ชุ่มๆไปเลย ครับลง โอ้โหฟังเสียง สองแผ่นก็ได้ ช้าอ่อนพอดี เดียวเลย อันนี้ไร้น้ำมัน ไม่อ้วน ชุบให้ชุ่มๆไปเลย ทีเดียวไปเลย ไฟตัดแล้วไฟร้อน แน่นอน ไข่ใบเดียวได้ผมใช้ไข่2 ฟอง ใบเดียวก็ได้ที่จริง พอ เก็บไว้ได้ กลับด้านไม่งามเริ่มสวยงาม กลับด้าน กลับด้าน อันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่งจะลงเมื่อกี้นี้ กลับด้าน หอมหอม รออบไปกัน ลองอบก็ได้อบไปงั้นแหละ ส่วนที่เหลือ ไม่เป็นไร ใช้ได้ระหว่างรอลองอบไปกัน เหลือตัดแม่งเลย แรกกะว่าให้ลูกไปจิ้มนมกิน นอนจิ้มแล้ว ตัดไหลแห้งเลย เททีเดียวเลยจบเรื่อง แช่ไว้ก่อน ให้ลงไปเท เก็บไว้ก่อน ครับเสิร์ฟได้ที่แล้ว หอมหวาน พอกัดมาปั๊บโอ้โหไม่ต้องเสิร์ฟ หอมเนยด้วยหอมไข่ กัดออกมาก็ ฟุ้ง ไส้ อาจจะใส่มายองเนสก็ได้ใส่มายองเนสใส่ ซอสมะเขือเทศซอสพริกเข้าไปด้วยก็ได้ นะครับเสร็จแล้วก็พักไว้
ทำแบบไอแฮมไอแฮมเบอร์เบเกอรี่
ทำง่ายๆเมนูง่ายๆครับ
คล้ายๆแฮมปะ
ง่ายๆ
แฮม
ไม่อะไรมากมาย พอจะสับใส่จานให้ลูก ก็ตัดแต่งก็แต่งหน่อย แต่งหน้าทำหน้าเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็ว่าไป ระหว่างที่กำลังจะซุย ชอบเนยครับชอบเนยคนชอบเนย ก็เลยต้องขอเนยหน่อย พอ ชอบเนยเนยหอมหอม เทลละ เอาเป็นพิซซ่าไปเลย พิซซ่าหน้าไข่ มั่วมั่ว นี่ก็ มือเลย ใส่ซอสพริกอยู่โน่นเนี่ยอ้าวขนมปังตรงนู้นมีอีกชุดนึงลืม ปึ๊บทำตุ๊กตาง่ายๆ ง่ายๆ โอเคแค่นี้ลูกก็น่าจะอยากกินแล้ว เพลิดเพลิน นะครับ ก็ง่ายๆครับแค่นี้เมนู ง่ายๆง่ายมากขนมปังกับไข่แค่นั้นเอง ซอส แต่ไส้ข้างในก่อนทับใครจะใส่
พวกผัก
ไส้กรอกใส่ผักใส่อะไรก็ได้ครับท็อปปิ้ง แล้วแต่เลยง่ายๆอันนี้ทำง่ายๆครับเพราะว่าตอนนี้ลูกอยู่โรงพยาบาลก็เลย ใส่เนื้อสัตว์อะไรไม่ได้ ให้เขากินอ่อนๆพอ ครับผม แล้วเจอกัน EP หน้าครับกับ หัวเหม่งแฟมิลี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย